สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮากะหลังเลิกงานมาเนาะ กะพอดีว่าเอาลูกชายออกมาหลิ้นอีกแล้วนี่ ข้างคลองคือเก่าเนาะ เพราะว่ามันบ่มีหม่องหลิ้นเนาะ กะพาลูกชายเข็นอันรถนี่ ฝนตกเนาะมื้อคืนนี่ แต่ละคืนนี่น้ำกะหลายแฮงพ่อแม่พี่น้อง น้ำก็คือว่าหลายเลยแหละเนาะ ตั้งแต่ฝนตกมานี่ นี่ลูกชาย น้ำหลายแฮงอีหลีเนาะ บรรยากาศยามแลงๆ หลังเลิกงานพ่อแม่พี่น้อง ดีเลยนะ ดีเลย น้ำก็ใสแฮงแฮง น้ำคลองที่นี่นะ น้ำคลองที่นี่ใสมากเลย อันนี้ก็จะเป็นกำแพงกั้นหมู่บ้านที่เฮาทำงานนะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ กำแพงตัวนี้เป็นกำแพงหมู่บ้านที่เราทำงาน อยู่ใกล้ๆ กันเองเนาะ ติดกันเลยกับห้องเรา ไป วันนี้พาลูกชาย หลังเลิกงานมา ทำงานมาเมื่อยๆ มาเจอหน้าลูกชาย พาลูกชายออกมาเล่น หายเมื่อยเลยนะทุกคน หายเมื่อยเลย นี่ พอดีว่าแม่เขาซักผ้าเนาะ ก็เลยว่าพาลูกชายออกมาเล่น สวัสดีครับ หมวกที่ซื้อมาใหม่วันนั้นพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ หมวกที่ซื้อมาวันนั้นน่ะ เขาใส่พอดีเป๊ะเลย สวัสดีครับ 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 นีโน่ยิ้มหวาน สวัสดีครับผม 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 อ๋อ พี่เขามาแล้ว พี่เขามาแล้ว หลบ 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 หลบหน่อย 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 หลบพี่เขาหน่อย หลบพี่เขาหน่อย นี่ รถก็สิบ่ค่อยหลายปานใดดอก บ่คืออันช่วงมืดๆ บ่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม หมวกที่ซื้อมาพ่อแม่พี่น้องมื้อนั้นเนาะ 60 กว่าบาท มาให้ลูกชายใส่พอดีเลย เป๊ะ หล่อบ่ หล่อบ่ อยู่ดีๆ นะ อยู่ดีๆ อย่าดื้อ อย่าดื้อ อยากไปเนาะพ่อพี่น้อง จอดบ่ได้เด้อลูกชายเนาะ จอดปุ๊บนี่ไห้โลด มีแต่อยากไปเนาะ แบบเมื่อกี้นี่เนาะ เฮ็ด อย่าถิ่ม อย่าถิ่ม นี่จะทิ้งหมวกอีกแล้วนี่ ห้ามทิ้งเลยนะ เก็บ ใส่ ใส่ ใส่เลย เดี๋ยวเป็นไข้ ใส่เลย อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ ไป ไป เดี๋ยวป๋า เดี๋ยวป๋า เดี๋ยวป๋าพาไป ไป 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 นี่นะ ถ้าจอดปุ๊บ แม่นสิฮ้ายโลด สิอาละวาดโลด นี่ อย่าทิ้งนะครับ อย่าทิ้งนะ อย่าถิ่มเด้อ ไป นั่งดีๆ นั่งดีๆ ເຖິງເວລາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຈຸດນີ້ເນາະ ອັນຄຸ້ມນີ້ເນາະ ຄຸ້ມຂ້າງໜ້າເນາະ ເຂົາກໍຊິມີເຮືອ ພໍມີເຮືອນະ ເຖິງເວລານີ້ເຂົາກໍຈະມາແຂ່ງກັນນະ ເຂົາກໍຈະມາແຂ່ງກັນປະມານສີ່ຫ້າລຳນີ້ແຫຼະ. ນີ້ເຂົາຈະແຂ່ງກັນລຳຄອງນີ້ເລີຍ ເຂົາຊິແຂ່ງກັນເນາະ. ສຽງດັງນີ້ຄືບໍ່ໃຫ້ເວົ້າເລີຍ ແຕ່ວ່າເຮືອເຂົາແຕ່ງມາຄັກຂະໜາດເລີຍເນາະ. ຢູ່ທີ່ ສປປ ລາວ ບໍ່ເຄີຍມີແບບນີ້ເດີ. ເຄື່ອງຍົນກໍໃຫຍ່ ທີ່ບ້ານຂ້ອຍໃຊ້ເຄື່ອງແຄ່ເຄື່ອງຕັດຫຍ້າເນາະ ເຂົາຈະໃຊ້ເຄື່ອງຕັດຫຍ້າຢ່າງດຽວ. ໄປ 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 ນີ້ກໍມີລົດວິ່ງຜ່ານນະ ພໍມີລົດວິ່ງຜ່ານ ເຮົາກໍຈະແອບໃຫ້ເຂົາແບບນີ້. ລູກຊາຍໄຫ້ແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິພາກັນກັບແລ້ວເນາະ. ເອີ ອໍ ໄປ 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 ກັບ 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 ໄປ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍພາລູກຊາຍກັບແລ້ວນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ພໍດີວ່າລູກຊາຍໄຫ້ເນາະ ອາດຊິຄິດຮອດແມ່ນີ້ ຫ່າງແມ່ບໍ່ໄດ້ຕັ້ງແຕ່ອັນໄດ້ 9 ເດືອນມານີ້ ມີແຕ່ຢາກໄຫ້ໂລດ ຖ້າຫ່າງແມ່. ໄປ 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 ປ້າພາກັບແລ້ວ ພາປ້າກັບແລ້ວ. ໄປ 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 ນີ້ ໄຫ້ໄປນຳ. <laughs> ບັນຍາກາດດີແຮງເລີຍ. ເອົານະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ນະ. ດຽວເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເດີ. ເຂົ້າມາເບິ່ງແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່.